เริ่มได้ลายแล้วจ้ะพี่น้องเนาะสาวปุ้ย
จ้า
คนดีตะกร้าบางใหญ่ได้จ้ะ คนน่ะ
ไป
นี่นี่นี่เอ้ยเห็นเนี่ยห้องสาวปุ้ยมาจ้ะพี่น้องเห็นหมองเดียวสี่ดอกเลยจ้ะ
จ้า จะได้ขามันเนาะ นี่จ้ะ โอ้มีแต่ดอกงามๆ สูน้อยเดียวเลยอยากไปเลยได้จ้ะนี่มึงดูความมันมัน
หัวคิดหัวความเลยจ้ะ
จ้า
จักบ่ต้อมไปเห็นอยู่
มีแต่ดอกสวย
ได้หลายเลยเด้อจ้ะพี่น้องคนนะจ้ะพี่น้องมาอยู่ในช่องบ่าวต้อมออนิวชาแนลจ้า
ๆจ้านี่
วันนี้พามาหาเห็ดอีกแล้วจ้ะพี่น้อง แต่พามาหาเห็ดเผิ่งยูคาหรือว่าเห็ดขมกันจ้ะพี่น้อง
จ้า
เข้ามาแล้วก็เห็นเลยจ้า อ๋อ เพิ่นพี่น้องเพิ่นเห็นอยู่บ่ สาวปุ้ย
สวัสดีค่ะ วันนี้มาเก็บเห็ดผึ่งยูคาค่ะ หรือว่าเห็ดเม็ดจ้ะ
ไป
ไปจ้ะนี่ เจอแล้วแล้ว
เข้ามาก็เห็นเลยเนาะ
ดอกนี่นี่ เอา เอาจ้ะ
มีดเดียวอยู่สิเด้
นี่เดี๋ยวแล้ว
นี่ปังอีกดอกนึงปัง
นะ
เอาดิ เอาดิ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 
โอ้ย จ้ะ
อีกดอกนึงแล้ว
จ้า
กำลังงามแข็งอยู่เลยจ้ะ
จ้าไปทางโน้นจ้ะ
บ่ได้เอาอย่างห้องตะกร้าเลยจ้ะปุ้ยอะ
ยังบ่มีใบตองจ้ะหายากยาก
บ่าวต้อมห้องเลยจ้ะพี่น้องเห็นเฮ็ดบ่บ่าวต้อมเอาบ่าวต้อม
เห็นเห็น สวัสดีครับ พาเข้าป่าใหม่พี่น้อง ว่าเห็ด ผึ้งยูคา
เฮ็ดขม เฮ็ดเพิ่งดินหมาทาบ้านเสาลงห้อง
นี่
ไป เห็นจักดอกเลยเจ้า ห้องคือขนาด โอ้เก็บมาก่อนเลยนะน้ำมือนะ
ในมือเก็บมาก่อนแล้ว แยกกัน
แยกกันหาเนาะเอามาสามคนเนาะมาเนี่ย
อืม โอ้หัวหักเลยลั่นแหงไปโคตร
มีดเจ้าอ่ะน้ำสาปุ้ยนั่นเนาะ
น้ำตาปุ้ยเห็นแล้ว เดี๋ยวให้น้องหักเอ้ย <laughs> น้องหักน้องตัด <laughs> นี่อีกดอกด้วยครับน้อง อืมเบิ่งขาเบิ่งดอก
ดอกใหญ่เนาะ
อวบๆดอกใหญ่ขนาดสะออนเด้
ไปหาต่อเนาะ หาต่อจ้ะพี่น้อง สับปุยกับห้อง
จ้า
งามเนาะ
จ้าดอกใหญ่เนาะดอกนี่
ดอกงามงามจ้ะพี่น้องปลาสับปุยพุ่นนะ
สวยเนาะ
อวบขนาดจ้ะ
กินดังกึบกึบเลยจ้ะพี่น้องแซ่บหลาย
นี่จ้ะพี่น้อง
จ้า
บ่ต้องไปเห็นเราสับปุ้ยเมื่อกี้เนี่ย
จ้า
แยกกันหาจ้ะพี่น้อง
จ้า
ได้ถ่ายดอกเลยได้เนาะเข้ามาก็ได้
จ้า ไปจ้าหาเรื่อยๆ
ไป
อืม
เห็นแล้วจ้ะพี่น้องเห็นอีกดอกแล้วนี่
นี่นี่นี่จ้านี่นี่นี่
โอ้นี่ดิ บ่ต้อมเพิ่นมาแล้วนี่ยกนึงนะสับปุ้ยเอ้ยเนี่ยเพิ่นบ่เห็น
มันมาแล้วนี่ เขาต้องเขี่ยจ้ะเอาไม้เขี่ย ใบตองมันปิดไว้ใบไม้จ้ะ จ้ะดอกงามๆเนาะ
งามเลย
สวยๆ
ห้องเลยจ้ะพี่น้อง
อืมเห็นไหมจ๊ะ อ่าจ้า อืม จ้ะ
โอ้ดอกงามขนาดเลย
จ้ะ
มีแน่
ต้องหาเรื่อยๆ
หาเรื่อยๆเนาะ
จ้ะ
เห็นแล้วจ้ะพี่น้อง เอ้ยดอกงามขนาดเนาะสะปุ้ย
จ้า
พี่น้องเพิ่นเคยกินก้อยอยู่บ่น่ะ
กินกล้วยบ่จ้ะ
มีอีกบ่สอง
โอ้ตัวนี้ลอย ตัวนี้มันอันนั้นจะเสียแล้วตัวนี้
ไปบ่เอา
ไปจ้ะ
เจออีกแล้วเนาะ
จ้า
งามขนาดเลยนี่ พุ่นน่ะ
อืม
สีสวยขนาดพี่น้องพุ่นน่ะ
สีสวยจ้า
<laughs> ยุงหลายขนาดเนาะ
จ้า
แต่พี่น้องสับปุ้ยพันห้องอีกแล้วเห็นอีกแล้วซะนะ
จ้า จ้า
งามเนาะเห็ดดอกเห็ด
จ้า เขี่ยเอากระลุดเลยจ้ะเนี่ย
จับแห้งก็บ่ได้เนาะ
แม่นจ้ะ
สิได้จักดอกสับปุ้ย
อืมดอกนี้บ่ค่อยงามเลยจ้ะ
นี่ขึ้นลาแล้วบ่
บอกจะกินได้เหมือนกัน
เอาได้บ่เอาบ่ได้ก็บ่ต้องเอา
เอาได้เอาได้
ปาดยงพี่น้องเอ้ย
อืม
เรียกยงกันนะ
ตัวนี้เหี่ยแล้วจ้ะ ตัวนี้ไม่ต้องเอามันนี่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 
บ่เอาเนาะ บ่เป็นแล้วมันบ่
จ้ะ
มีอีกบ่ ปาดโถดอกนี่คืองามแต่สับปุ้ย
จ้ะ
มีอีกบ่หรือหมดแล้ว
มีอีกบ่ บ่เก็บเบิ่งก่อนเด้อ
บ่มีมั้ย
มาเลยจ้ะ
หมดแล้วบ่
มาเอาไปหาไปไปหาต่อ อืมอืม จ้า อืม จ้า
คำมีก็ติดๆกันเนาะสับปุ้ย
จ้า ต้องเคลียร์เบิ่งให้ดีจ้ะ
ไปหาต่อจ้ะพี่น้อง
จ้า
งามขนาด
ดอกน้อยๆเป็นตากรุบๆจ้ะ
เจ็บมาแล้ว
จ้า
หาต่อจ้ะพี่น้อง เห็นอีกแล้วจ้ะพี่น้องขึ้นมาเนาะสาวปุ้ย
จ้า จ้า อืม ยาเก๋เนี่ยแหละจ้ะตัวนี้
เอาได้เห็นปะ
อยู่ได้มันแข็งอยู่ จ้ะ อันนี้เห็นแล้วไม่ต้องเอา เอาก็ได้
ดอกงามอยู่แล้วสาวปุ้ย
จ้าเนี่ย
เยี่ยมเสียบเลย
จ้า โอ้ยดอกใหญ่ขนาดนี้
ป่ามุกขนาดดอกนี้เนาะ
ก้านพุ่นนะ
ไปลึก
นี่จ้านี่น้ำนี่น้ำตา
มีบ่
นี่ดิ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้ยคอหักตัวนี้
ขอฮัก <laughs> เฮ็ดแหงไปบ่ บักไห้เนาะการเนาะ
จ้านี่ดิ
ใช่
นี่ไหน
อ้าวบ่ได้เห็นเลยนี่เกือบเหยียบแล้วพี่น้องเอ้ยเมื่อกี้นี่
กับเหยียบ กับเหยียบเนาะจ้ะ
บ่แท้บ่เห็นเนาะสะปุ้ย
จ้าเขี่ยดีๆ
ไปหาต่อจ้ะพี่น้อง เดี๋ยวสะปุ้ยเอ้ยก็เห็นคือกัน
ตาดีเนาะจ้ะโอ้
งามขนาดเหรอมันยังโม่ <laughs> กัดหัวเอาเข้าไป
กัดขนาดเลย
เอาเอาเอา
โอ้ยดอกงามขนาดเลย
งามเกาะ แบบลึกมีเลยจ้ะพี่น้อง
สีม่วงงามขนาด
งามเนาะ
จ้ะ อ้วนดี
ดอกอันใดอันแรกเริ่มแก่น้องดอกนั้นนะ
จ้ะเอาได้คือเก่า เก๋กัน เก๋เก๋ในจักหน่อยจ้ะ ถ้าเก๋จะออกสีน้ำตาลนะจ๊ะนี่ นี่จ้ะยัง
แต่ยังอ่อนนะสีม่วงเนาะ
จะออกสีม่วงเลย
สีงามได้สีม่วง
จ้ะ
หาต่อจ้ะพี่น้องไปเรื่อยๆเนาะสาวปุ้ยเนาะ
โอ้นี่ดิปลาลุง
โอ้ย ยุ่งกระไหลขนาดพี่น้อง
นี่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  โอ้นี่
ยังยังมองเดียวเลย
นี่นี่ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด
เดี๋ยว เดี๋ยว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 ให้อันนี้ก่อน
เจ็ดแปด โอ้ไปเจอเจอพร้อมกันนะจ๊ะ
ปาดพี่น้องมองเดียวเลย
เออนี่
โอ้ก็น่าเก็บเจ้าสาวปุ้ยแบบนี้
จ้า วันนี้ปกติจะ มองแล้วดอกเนาะ
ยังบะต้อมก็เห็นเนาะ
โอ้
หาดอกติ
จ้าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บเดียวจ้ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาท่านี้ก่อนเอาท่านี้ก่อน
แป๊บเดียวจ้านี่นี่นี่
เอาท่านี้ก่อน
ดอกงาม
เดี๋ยวค่อยไปตัดเดี๋ยวค่อยไปตัด
เขี่ยที่ก็ตีลังกาเลยเลยจ้ะนี่
เขี่ยแล้วเดี๋ยวหัวคิดหัวความไปเลยเลยเนาะ
ลุดจ้ะมันลุด เขี่ยแล้วก็ไปกับไม้เลยจ้ะ
<laughs> แวกแวกเอาพี่น้องคนเบิ่งเนาะ
จ้า
ตัดขา
จ้า
ถ้าสิให้หายขมใบพี่น้องจ้ะเอาหมากอันเครือแข้งใส่ได้จ้ะเด้อเครือพวงค่ะเนาะ
มะเขือพวง
เครือพวงเครือแข้งอ่ะ พี่พี่ปุ้ยปุ้ยเอ้ยก็เห็นคือกันปุ้ยเอ้ยเห็นสบายสบายมามาพี่
อันนี้จ้ะ ไป ไปไป
มาพี่มาพี่เอ้ยเห็นคือกันนี่นี่นี่
ไป
เดี๋ยว
โอ้นี่ดีนี่นี่
แนะ
จ้ะอู้ดอกมุกแท้
มุกขนาดเลย
สีสวยเนาะ
สีงามขนาดเลยกำลังออกตัวนี้
จ้ะ
เอาเลย โอ้เอาโอ้โอ้หมด
โอ้เจอหนามพอดีจ้ะฝ่าหนาม
จากน้ำจากมด
นี่ อื
อืม
ม ดอกงามงามสวยสีสวยเนาะ
งามขนาดเลย
มีอีกบ่จ้ะโอ้นี่
พี่เดพี่เด
ดอกน้อยๆนี่เนาะ โอ้ดอกน้อยๆจะอ้วนดีขนาดเลย
อ้วนคักขนาด
จ้ะ อืม
พอดีแซ่บแล้วเนาะรุ่นนี้เนาะเดี๋ยวเด้อบอตั้มเดี๋ยวเอาตัวนี้ก่อน
เคี่ยวกรุบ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 จ้ะพี่น้องโอ้ยอร่อยขนาดเลย จ้ามีอีกบ่ปะ เดี๋ยวจ้า
อืมดอกกำลังงามเลยพี่น้อง
อืมกำลังขึ้นจ้ะตัวนี้ ดอกน้อย จ้ะ ไปเราไปหาต่อ มาป้าป้าตามมา
ที่ใด
นี่
จักดอกพอมาหาดอกหาดอก
มีสอง
อืม
โอ้เขามีมีเป็นจุ่มเลยเนาะ
มี มีดอกหนึ่ง
อืมจ้ะ
มีดอกหนึ่งนู่นดอก
โอ้โอ
พุ่นพุ่น
หนึ่ง
้
ไปไปหาไว้บ่ต้อมค่ะ
ดอกงามงาม
หาไว้แล้วไปไป
อืม จ้ะ ดอกสวยบ่
พุ่นเอายับไปซะปุ้ย เข้าไปในนะ
อีกสองดอกนี้ให้งาม
ใส่
นี่ นี่
ปาดมุกขนาดพี่น้อง
นี่จ้ะ
มุกขนาดจ้าพุ่นน่ะ
โอ้ยนี่จ้า
ปาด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 ขาเป็นขาเลยพี่น้อง
เสียดายไว้กิน
พอแล้วไม่ต้องตัดหลายตัดสมันแหละ
กรุบกรุบขนาดเลยนี่ สวยขนาดปุ่นนะ
แบบคือเก่า
อ่านี่นี่ อืมตัวนี้กะ จ้ะดอกงามงาม
งามงาม
ข้างหลังอีกไป
ไป
ไปข้างหลัง อ่าอยากบานแล้วตัวนี้ ตัวนี้ดีอยู่บ่เอาก็เด้อโอ้กินได้อยู่จ้า ไป ไปไปลูก โอ้หนูป้า นี่จ้ะ โอ
ตัดตัด้แล้วเราเหลียวเห็นเนาะ
ฮะ
ตัดแล้วเราเหลียวเห็นนะนะปาดมึงแม่พี่น้องดอกมุกขนาดจะพุ่นน่ะ
เขี่ยตีลังกา
เขี่ยแห้งพุ่นบ่
แม่น นี่นะ เขี่ยแห้งกะตีลังกาจ้ะนี่ จ้ะ
สะอดเนาะ
จ้ะ
มุกขนาดเลย
โอ้ยดีดีดี
ผมออกกันยังดูจะพี่น้องใส่ ผมมองเดียวในสีดอกเลยจ้ะปุ้ย
จ้า หาเรื่อยๆจ้ะคนขึ้นหาหลายหลายพี่น้องค่ะ
ก็หาอยู่หากินเนาะธรรมดาแหละ
สิบทันหมู่ค่ะ โอ้ยแม่งในกัด <laughs> จ้า
ปอมุกขนาดเลยดอกนี่ ไป
ไปค่ะไปหาต่อค่ะ
ต้องมาเห็นดอกเดียวบ่ <laughs> ไป
ไปจ้ะ
แต่ปุ้ย
ยังบ่เจอจ้า
ยังมาเจอเนาะป้า ยานางก็ยังได้จ้ะพี่น้องเลย มีฮอนยานางสับปุ้ยเอ้ยอยู่เนี่ย
พี่ต้อมมีบ่พี่ต้อม โอ้นี่ดิป้า
ฮะ
นี่นี่โอ้ยคอหักจับตัวนี้
เขี่ยแหงพดบ่
โอ้ยจะเขี่ยแห้งเนาะ
ลายป่ะสับปุ้ย
โอ้มีอยู่สี่ห้าดอกอยู่จ้า นี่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 
มองเดียวเลยบ่
หนึ่งสองสามสี่ห้าดอกอยู่จ้า
แสดงว่าอัน ออกอยู่ป่าหกเนี่ยเนาะ
แม่นจ้ะ สงสัยเขาเจ้าบริเขียนจ้ะนี่นี่นี่ เขี่ยกับไม้นี่ไปกับไม้เลยจะเด้อพี่น้อง
หัวคิดหัวความไปเนาะเขี่ยยำเลยก็ได้
แม่นจะ ตีลังกาไปเลยเลยจ้ะนี่ ต้องเขี่ยแห้งๆจ้ะเขี่ยไปตอง
บ่เขี่ยแห้งก็บ่เห็นป้าดอกนี้คือใหญ่แท้สะปุ้ย
จ้า อืม โอ้
ลึกเลยเนี่ย
ตัวนี้ ขาเราก็ยาวแท้เห็นไหม สวยนะจ๊ะ
มันซ้อนเนาะ
จ้า
ใหญ่ขนาดเลย
เดี๋ยวตรงนี้ก็ จ้าตรงนี้ก็
เริ่มจะเท่าแล้วตัวนี้
จ้านี่กินแซ่บคือเก้า
จะมองเดียวเนาะ
เดี๋ยวเดี๋ยว จ้า
ได้จากดอกละมองเดียวเนี่ย
ได้ สี่ห้าดอกแล้วบ่จ้ะ สีม่วงสวยขนาดเลย
งามเนาะกระดอกใส่
เดี๋ยวป้านี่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 
ยังอีบ่
นี่สองสองดอก
โอ้ยบังจะ
ดอกเท่ากับดอกน้อยหนึ่งจ้ะ แถวนี้เพิ่นขายโลละร้อยนะจ๊ะ
เฮ็ดอันนี้ค่ะบ่
จ้าเห็ดสด
เฮ็ดเม็ดนี่
ถ้า ถ้าต้มแล้ว โลละร้อยห้าสิบหรือสองร้อยนี่แหละจ้ะ
โอ้
จ้ะโอ้ยเกะตัวนี้ จ้าเดี๋ยวหาเขี่ยอีกทีอีกก่อน
เด้เริ่มได้ลายจ้ะพี่น้องได้เป็นแกงเลยเนาะสาวปุ้ยไปหาต่อจ้ะพี่น้อง
จ้า จ้า จ้า
หาก่อนเนาะ
จ้าเขี่ยมือก่อน
ไปหาต่อสาวปุ้ย
ไปจ้ะ พี่ตั้มเจอไหม อันไหน
บนต้นไม้
อันนี้เหรออ๋อมาหาดักไว้แล้วเลย นี่ใช่ไหม ที่จะโอ้นี่ดอกตัวนี้ดอกงามอยู่
จักดอกเลยปุ้ย โอ้โหดอกงามขนาดจ้ะ
จ้าดอกสีส้ม
โอ้มุกขนาดเนาะ
ไอ้เพื่อนไปหาดักนาไว้แล้ว โอ้ดอกงาม
มุกขนาดในดอกเนี่ย ปาด
สีสวยเนาะ
นี่เห็นเป็นจุ่มหลายๆเด้เนาะสาวปุ้ยเนาะ
เอาไปก้อยบ่ป้าเฮารอบนี้
แซ่บเลยเนาะก้อยกัน
<laughs>
ยำกึบกึบกึบมาแล้ว
ต้มสักสองน้ำเอามาก้อยจ้ะมาก้อยมาลาบ
ใส่มะ ใส่มะเขือพวงเนาะ
จ้านี่นี่อู้ยดอกบานตรงนี้
ใส่มะเขือแข้งเฮาเด้อจ้ะพี่น้อง
แม่นจ้านี่โอ้ยบานเป็นบานตัวนี้
เพราะว่าสูตรนี่
งามได้แต่ว่า
สูตรนี้มาจากอุดรเด้อจ้ะ <laughs>
<laughs> เอาไปก้อยจ้ะ
สาวตายเพิ่นบอกเนาะ
คือ คือสิก้อยเนื้อนี่เลยหนูว่ามันสิคือสิออกขมๆหลอมๆจักหน่อย
เสียมันตัว
นี่จ้ะ
กำลังดอกน้อยเลยตัวนี้
จ้ะ ก็จะมา
ปุ้ยอะไรปุ้ยเอ้ยก็เห็นคือกันฮะดิฮะดิแสดงว่าจะต้องเราบ่เห็นนี่นี่
ไหน ไหน
นี่ดินี่ดินี่ดินี่
อ๋อ
ฮะดิ สองดอกเอ้าพอแม่สามดอกปะ
เดี๋ยวก็คอหักคอเคียงอีกแล้วเฮาเนี่ย
อืม
โอ้ย
เที่ยวเอาแต่ไม้ไปเขี่ยหัก
<laughs> มีพักเลย เอ้ยเจ้าเอ้ย ดอกอันนี้ นี่ดินั่นก็ได้
นั่นบอกพ่อแม่อยู่สามดอกนั่นปะ
จ้าหมดแล้วบอก
มันหรือบ่เนี่ย
จ้า
จักมือจักอันไม้เขี่ยก็ได้
หมดแล้วจ้ะ <laughs> มันคันเขียวเว้ย
ไปเป็นจุ่มๆอยู่เลยเนาะเอาอีหยังคือปีนเผาละเฮ็ดพี่สาวนะ
ไปจ้ะ โอ้ยเฮ็ดอันนี้ละจ้ามันเถาแล้วอันนี้จ้าเนี่ยมัน้เถาแล้ว
โอ
ก็เจ้าเขี่ยสงสัย
ไป
ไปจ้ะไปหาต่อ
หาต่อหาต่อจ้ะพี่น้อง ห้องก็ได้ห้องไว้ๆอยู่พี่น้อง
อ่าอ่า
เห็นแล้วเห็นแล้วว่าซั่นนะ
เห็นมองแล้วดอกสองดอกด้วยจ้ะ
เก็บไปเรื่อยๆให้แหล้วเนาะ
จ้านี่ดิป้า นี่ดิป้านี่ดิค่ะ
จ้าจ้า
จ้าเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ยอันนี้
มีปะ แมงกินขาว
แมงกินขา แล้วก็ตัดไปเลย ดอกใหญ่เนาะ
มีปะดูหมดแล้ว
นี่ดอกน้อยจ้ะ อ่าดอกน้อยเพื่อน
ปาดสะอ่อนเนาะได้รุ่นนี้คือสิคักสะปุ้ย
จ้า จ้าก็มักได้นี่กุ๊บกุ๊บกับกับอยู่นี่
ไป
ไปจ้ะ โอ้นี่ดินี่ดินี่ดิ
หืม
นี่ดินี่ดินี่ดิ
ยังหมดบ่
จ้านี่ดิ
จักดอกโอ้ยมีแต่ดอกงามจ้ะพี่น้องอยู่หมองเดียวกันเนี่ย
จ้า
ปาดสะอ่อนเนาะดอกนี่ล่ะ
ขายาวขายาวเนาะ <laughs> นี่ปะ
ไปยังอีกบ่ ยังเก็บได้เรื่อยๆเนาะ
จ้า
แสดงบ่ต้อมเห็นแล้วแม่นบ่ฮะ
นี่ดิเดี๋ยว
เดี๋ยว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 
เดี๋ยวไปหาพี่ต้มกันเราเดี๋ยวเราเล็ก
ไปไป
ยังอีกอยู่เลย
บ่ต้อมเพิ่นห้อง
จ้า
จักดอกสะปุ้ยป้ากำลังงามเลยเนาะ
<laughs> ดอกน้อย กำลังขึ้นจ้ะ
ปาด
ไปไตตูนเนาะไปไตเหลือตูน
<laughs> แต่เรือโตนบ่
จ้ะ
นี่นะ
มีมีเอาดิ
ข้างล่างบ่โอ้ยเกือบล้ม
มาเร็วๆนี่เดี๋ยวนี่เดี๋ยว
เป็นควรเป็นพนักกันอยู่
โอ้ยบางเพิ่นกำลังออกดอกน้อยนี่ไหม
ไปจ้ะพี่น้องไปเบิ่งใกล้ๆจ้ะนี่จ้ะพี่น้อง <laughs> กำลังออกกันยังเนาะสะปุ้ย
จะนี่เอาได้
เอาได้เอาหยิบเอา
อันนี้เอาตัวนี้ไม่ต้องเอาเนาะ
ว้าวว้าว
มันน้อยเกินเนาะ
น้อยโพดน้อยโพด
จ้านี่
มีอีกแล้ว
จ้านี่ดีจ้านี่ดีนี่ดี
มาเด้อมาเด้อบ่ตอม
มันเห็นไว้แล้ว
บ่ตอมเพิ่นเห็นไว้แล้วจ้ะพี่น้อง
จ้า นี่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 
ปาด
จ้า อยากบานนิดนึงก็ใช่คือเก่า
เพิ่งออกก็เพิ่งออกเนาะ
จ้า
ตัวบ้านแล้วก็บ้าน
จ้า จ้า
ไปไปเลย
ไปจ้ะ
หาต่อจ้ะพี่น้อง สีดอกเป็นจุ่มบ่
อืม นี่เดียว
ขาโผล่เลยเนาะ
โอ้ยขายาวๆตัวนี้ จ้า โอ้ยเก็บทีละดอกสองดอก ก็ได้หลายคือกันได้จ้ะพี่น้อง
เป็นจุ่มบางทีก็ได้เนาะ
จ้า เก็บทีละนิดทีละนิด ก็ได้เยอะเหมือนกันค่ะ
โอ้ยงามจ้ะพี่น้องมัน
นี่จ้า มีแต่ดอกสวยๆไปจ้าไปหาอีก
ไป หาอีกจ้ะพี่น้อง
จ้า
บ่ต้องเพิ่นเห็นพี่น้องห้องอีกแล้ว
จ้า ห้องอีกแล้วเห็นแล้วจ้าเพิ่นว่านี่
อย่าลืมข้างล่างนี่อีกสองดอกนะนี่
โอ้ได้เลย
จ้าจ้าจ้าเดี๋ยวไปเอาปลามกขนาดเลยเนาะ
ขาเป็นตาหยั่ง
สะออนขนาดจ้ะพี่น้อง
กรุบๆเลยค่ะ
โอ้เอาไปเอาตะกร้าใหญ่มันสิเต็มใบบ่ของเฮาเนาะ
บ่เต็มก็บ่เป็นหยังจ้าเอาเท่าที่ได้นั่นล่ะ
ไป
นี่เด้นี่เด้นี่เด้
อยู่ทางใด อืมเอาออกเป็นจุ่มเลยจ้ะพี่น้องคำบ่มีก็บ่มีแล้วสะปุยเนาะ
จ้า จ้า หลายคนหาจ้ะ
ผ้าขาขาปิดขาเลย
พี่น้องคนใต้ก็เจ้าหาหลายหลายก็จะมักกินแค่ที่ใดเนี่ย
ไปหาต่อจ้ะ
ไปจ้ะ
นี่เป็นจุ่มแล้วสะปุย
อันนี้ด้วย
ฮะนั่นนั่นนั่นข้างล่างเลยเห็นไหมน่ะ
เดี๋ยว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 เอาที่นี่ก่อนเอาที่นี่ก่อน
เอาที่นี่ก่อนบ่
จ้ะ
พี่นี่นี่
โอ้เดี๋ยว
เห็นบ่น่ะ
นี่บ่ โอ้ยดอกสวยนะตัวนี้ สีม่วง
กำลังงาม
จ้ะ จ้ะ
ไปหาต่อวันนี้เฮา
ไปจ้ะ ไปไปหาโต๊ะ
หาเรื่อยๆจ้ะพี่น้องเนาะสาวปุ้ยเนาะ
จ้า
มีหรือเปล่าป้าต้อม ไปไปเดี๋ยวไปเบิ่งน้ำป้าต้อมจ้ะพี่น้องโอ้ยงามขนาดพี่น้อง
จ้านี่ โอ้ยสีงามขนาดเลยจ้ะ
ขาบางใหญ่เนาะสาวปุ้ย
สีม่วงสวยมากเลยจ้ะ
พี่เลิกแล้วไปหาต่อจ้ะพี่น้อง
ไปจ้ะ เจอมองแล้วดอกสองดอกสามสี่ดอก
บางทีอาจจะถ่ายบ่มันสุดดอกแล้วจ้ะพี่น้องขอซอยกันหาก่อนเนาะสาวปุ้ยเนาะ
จ้า
ไปไปเริ่มได้ลายแล้วจ้ะพี่น้องเนาะสาวปุ้ย
จ้า
พอดีตะกร้าบางใหญ่ได้จ้ะ คนน่ะ
ไป
เนี่ยเนี่ยเนี่ยเออเห็นเนี่ยห้องสาวปุ้ยมาจ้ะพี่น้องเห็นหมองเดียวสี่ดอกเลยจ้ะ
จ้า จะได้ขามันเนาะ นี่จ้ะ โอ้มีแต่ดอกงามๆ สูน้อยเดียวเลยอยากไปเลยเด้อจ้ะนี่มึงดูความมันมัน
หัวคิดหัวความเลยจ้ะ
จ้า
จักบ่ต้อมเพิ่นเห็นอยู่บ่
มีแต่ดอกสวยๆ
ได้หลายเลยเด้อจ้ะพี่น้องพุ่นน่ะ
จ้าเนี่ย
ได้เติบนึงเนาะสาวปุ้ยเนาะ
จ้า
ซื้อตะกร้าใหม่นำเด้อจ้ะพี่น้องตะกร้าก็ห่างๆไปหาต่อจ้ะพี่น้อง
ไปจ้ะ ไปหาอีกโอ้นี่ดินี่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 
ฮะ อะเด็
นี่นี่ดินี่ด
เห็นแน่บ่ได้เห็นิหมดสุดอกเลยจ้ะพี่น้อง
จ้าต้องเขี่ยว จ้า
บ่จะแท้บ่ได้เห็นเนี่ยน่ะเห็นบ่พุ่นน่ะ เอิด
ดอกงามๆนี่จ้ะอ้วนขนาดดอกมัน
มุกขนาดเนาะสาวปุ้ย
จะโอนขนาดจ้ะ
ไป
ไปจ้ะ
คือสิบ่เห็นแล้วเนาะบัดนี้
จักเขาจะเห็นอีกแล้วบ่ บ่เห็นบ่
เห็นอีกแน่
นี่นี่นี่อุ้ยดอกใหญ่นี่ป้า
อันเด ใส่มุกขนาดบ่ปาดพี่น้อง
อื มนี่
ดอกบักใหญ่เลยจ้ะพุ่นน่ะ
ดอกบางใหญ่จ้า สวยเด้อจ้านี่นี่
อืมปานาบ่เห็นบ่เห็นแล้ว
นี่จ้ะ เราต้องหาเรื่อยๆเลยจ้ะ
ต้องไปเรื่อยๆเนาะ
จ้า
มีหมองเดียวตั้งหลายดอกจ้ะพี่น้องไป
มันเขี่ยมันอยู่ใน ใบไม้ปกก็อยู่
กันจ้ะพี่น้องปานาว่าแต่บ่เห็นบ่เห็น
แม่เลย ต้องเขี่ยดูให้ดีแล้ว
เบิ่งงามขนาดเนาะสะปุ้ยดอกงามงาม
จ้านี่ ดอกสวยๆจ้าพี่ต้อมได้บ้างบ่
พุ่นนะ
ได้อยู่
ได้อยู่บ่เอามาให้หนู
สิได้บ่ต้อม
นี่ดินี่จ้า
นี่ดิ
พอดีแยกกันหาจ้ะพี่น้อง
เออ
อ๋อ
ได้เยอะอยู่นะเรา
ได้หลายอยู่
ผมไม่ตัดขา
ตะขาก่อนเอ้า
จ้าเดี๋ยวหนูตัดขา
ต้องแยกกันหาเนาะ
จ้าแมงกิน
มุกขนาดเลยสะปุ้ยเอ้ย
จ้า
ลูกสะปุ้ยได้หลายขนาดเลย
ได้อะไรอยู่จ้ะ
ได้หลาย
หาเรื่อยๆ มองละดอกสองดอกสี่ห้าดอกก็มี
สะปุ้ยเป็นจุ่มกันยังเด้อ
จ้าเป็นจุ่มก็มี
เมื่อกี้ในสาวลุงเห็นสี่ดอกบ่ต้อมแล้วก็อันไอ้ สาวปุ้ยเห็นอีก
สามบ่สี่เออสามเหมือนกัน
อีกสาม สี่ของอันเอ้ยฮะ
เขี่ยอยู่ข้างๆดูกันนะจ๊ะ
ต้องหาเรื่อยๆเนาะไอ้เด้อ
จ้า
ยุงกัดคันหมดแล้ว
<laughs>
<laughs> ยุงหลาย
ป่ายุงนะจ๊ะ หัวคักมาแล้วอันนี้ จ้า
เราได้แมงพัดโตนะ
ได้ปะ
อืม
โอ้ยตัวใหญ่กลางคืนน่าจะมีเนาะบ่ต้อมเนาะ
เราต้องมามี
จักรป่านี่มีเนาะ
น่าจะมีค่ะ
เราไม่เคยขึ้นมาหาแต่ว่า
เอ้า
ไม่ยัง
นี่จ้า ไหน
อะเด
โอ้เห็นดอกเนาะ
เอ อสาวปุ้ยเอาบ่หมดพี่น้องเบิ่งแม่
เฮ้ยก็บ่เห็นเนาะเดี๋ยวจ้ะ
พูดน่ะ อะเด เออดอกตังงาม มีหม่องเป็นจุ่มเลยยังมา
นั่นจ้านี่จ้า
ไปหาต่อเฮาก็ได้
ไปจ้ะหาอีกจ้ะ ไปจ้ะไปจ้ะ ไปจ้ะ มาก็
เมื่อเราจะพี่น้องเนาะสาวปุ้ย
เมื่อยแล้ว
ต่างคนต่างก็หาเนาะเพิ่นก็หาคือกัน
นี่ดิป้ายังสองสามดอก
อีหยัง เดือตาลเหรอ
นี่ดินี่ดินี่ดิ โอ้ย นี่ดิ
อีหยัง
ดีจ้า โอ้ย
สามดอก
สิกลับแล้ว นี่จ้ะ นี่จ้า
ร้อน ยุงหลาย เดี๋ยวรอบหน้าไปซื้อยา ทากันยุงหน่อยเนาะสโลก
จ้า
เอาแบบตะไคร้หอมอ่ะ
นี่จ้ามีแต่ไข่หอม
พ่นเอา
เอาเลย
เลยจ้า อ่า อ่า
ได้หลายเลยได้เฮาก็ได้เนาะ
จ้า
พูดนะ
กลับบ่เว้ย
กับ
เนาะนี่นะให้พี่น้องเบิ่งดู
เดี๋ยวจ้ะได้หลายเลยจ้ะพี่น้องผม
จ้าได้หลายอยู่จ้า
ไว้ตะกร้าปักไงพุ่นเนาะก็บ่เต็มจักเทื่อแล้ว
ก็บ่เต็มแล้วมีแต่ดอกงามๆ
อืมตะดอกงามจ้าพี่น้องเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้บ่าวต้อม ออนิวชาแนลด้วยจ้าพี่น้อง
จ้า
ไปเฮากับเมื่อ
ค่ะ
สาวปุ้ยบ่าวต้อม
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้าพี่น้อง
ไป
แมสออกจากป่าพี่น้อง
<laughs> ไปไป
ไปค่ะ